Random อีกหนึ่งคลิปนะคะเจ็ดวันต่อจากนี้นะคะเนาะภายในเจ็ดวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะก็อันนี้เป็นคลิปสุ่มสำหรับผู้ใดก็ตามที่เข้ามาบังเอิญไม่บังเอิญมาเจอคลิปนี้นะคะขอให้เป็นคลิปนำทางที่ดีเนาะ นะถือว่าเป็นรายสัปดาห์นะคะ วันแรกนะคะนับไปเลยนะคะเจ็ดวัน มาดูว่า พลังงานของคุณเป็นยังไงตอนนี้นะแล้วก็ไกด์ไลน์ อ่ะตอนนี้กำลังมีไฟนะคะ <laughs> มีไฟว้าว The Lover สามเหรียญ หกเหรียญขึ้นมา อืม สี่ถ้วย โอเคสำหรับผู้ที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ตอนนี้คุณกำลัง ดิวกับบางอย่างอย่างเช่น การตกลงข้อตกลงการประชุมนะคะหรือ ผลลัพธ์นะคะของ อะไรล่ะการติดต่อสื่อสารผลลัพธ์แห่งการ เขาเรียกว่าการ สัมภาษณ์ก็ได้เออนะคะอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับอ่า การพูดคุยหรือว่ามีนัดอะไรบางอย่างมันสำคัญกับคุณมากๆนะคะข้อตกลงอะไรบางอย่างนะคะหรือว่าได้รับการช่วยเหลือนะคะการทำงานเป็นทีมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ซึ่ง มันเพิ่งเกิดกับคุณได้ไม่นานหรือว่ากำลังเกิดขึ้นในไม่ช้านี้เอง นะคะก่อนหน้านี้ก็มี ความรู้สึกว่ามันเหงามันเศร้าอะไรบางอย่างคิดถึงใครสักคนนึงคิดถึงอดีตอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าคนเก่าๆในชีวิตย้อนกลับมาก็มีเนาะแต่ตอนนี้คุณกำลังมีเสน่ห์นะคะมีแรงบันดาลใจมี passion บางคนก็กำลังแบบ กำลังกระตือรือร้นนะคะที่จะหารายได้หรือว่า กระตือรือร้นนะคะที่จะจับอีกหนึ่งงานหรือว่าสร้างรายได้เสริมอะไรอย่างเงี้ยก็มีเช่นกันนะคะ เนาะผู้ที่เข้ามาดูนะคะพลังงานส่วนใหญ่เนี่ยเป็นหลากหลายนะคะเออมีความเป็นธาตุไฟนะคะ สิงห์ธนูเมษนะคะเมถุน ธาตุน้ำธาตุดินก็ได้นะคะเอาแหละนี่คือพลังงานของคุณช่วงนี้มาดูว่าภายในเจ็ดวันนี้นะคะจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างเนาะ บางคนบางท่านนะคะอาจมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะภายในเจ็ดวันนี้นะคะเดินทางระยะใกล้ระยะไกล หรือ โยกย้ายก็ได้อะมีซึ่งมันเป็นแบบ ดิสนีของคุณมันเป็นสิ่งที่คุณตกลงไว้แล้วหรือเป็นถึงเวลาถึงจังหวะที่คุณนะจะ move on กับบางสิ่งเพื่อไปเจอสิ่งที่ดีกว่านะคะ อืมมีเก้าถ้วยมานะคะเก้าถ้วยมันเป็นสิ่งที่ความสมหวังจะเกิดขึ้นนะคะ อ่า The Wheel of Fortune มาอีกอืมกำลังจะมีโชคลาภนะคะเข้ามาซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากนะคะบางคนบางท่านนะคะอาจจะ การเปลี่ยนแปลงของคุณจะทำให้คุณมีความสุข สมมติว่าคุณจะไปเริ่มต้นงานใหม่ คุณจะไปสถานที่ใหม่หรือว่าการ move on เนี่ยนะคะ โชคชะตาของคุณรอคอยคุณอยู่ข้างหน้าแล้ว ซึ่งจะทำให้ชีวิตของคุณดีกว่าเดิมนะคะ ดีกว่าเดิม แล้วก็ให้คุณนะคะ เชื่อมั่นใน intuition ของคุณนะคะ ว่าคุณน่ะมาถูกทางแล้ว สิ่งสิ่งนี้แหละค่ะจะนำพาคุณนะคะ intuition ของคุณนะคะ เป้าหมายนะคะ แห่งจิตวิญญาณของคุณกำลังแบบ กำลังตื่นขึ้นนะคะ เออ ว่าอย่างนี้แล้วกัน higher self ของคุณนะคะ มีการเชื่อมต่อการ connect อะไรบางอย่างนะคะ ในช่วงไหนดี ในช่วงของ พระจันทร์เต็มดวงนะคะ หรือว่า full moon next full moon นะคะ ครั้งต่อไปอะไรอย่างเงี้ย น่าจะมีอิทธิพลกับคุณมากๆ เอาละค่ะ มาดูว่าคำ guideline ของคุณมีอะไรบ้างในช่วงเวลา เจ็ด วัน จากนี้นะคะ ขอนางฟ้าก่อนเนาะ อ่า summer ขึ้นมานะคะ อันนี้บอกไว้เลยนะคะว่า อ่า ในช่วง summer ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปประมาณ สาม เดือน ตั้ง ตั้งแต่ที่คุณเข้ามาดูคลิป หรืออะไรก็ตามในช่วงเวลาเนี้ยทุกคนนะคะ ทุกอย่างนะคะ ที่คุณถามถึงนะคะกำลังเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ ในช่วง summer time นะคะ บางคนถามถึงเรื่องเนื้อคู่ค่ะกำลังมาเห็นไหม everything you ask for นะคะ แบบว่า เดี๋ยวนะมันมืดนะคะ everything that you asking for become your in the summer time นะคะ เลิศมากนะคะ อ่ะ อีกหนึ่งใบ affirmation ขึ้นมานะคะ uh, to light up your thought and energy and to attract what you desire use positive เหมือน positive thinking นะคะ กฎของแรงดึงดูด หรือว่าอย่าคิดในสิ่งที่คุณไม่ต้องการนะคะ ช่วงนี้คิดบวกไว้เยอะๆ บางครั้งบางคนนะมีอารมณ์ของความแบบ มันไม่เชิงความเศร้านะ แต่มันเป็นความหงุดหงิดใจอะนะคะ คิดบวกเข้าไว้ สิ่งดีๆรอเราอยู่ข้างหน้านะคะ หนึ่งใบสุดท้ายนะคะ Mary อุ้ยบางคนจะมีข่าวดีแหละนะคะ อาจจะได้ไปงานแต่งงาน <laughs> ถ้าคุณไม่ได้แต่งงาน คุณอาจจะมีแบบใครสักคนนะคะ ที่คุณรู้จักได้แต่งงาน มันเป็นสัญญาณอะไรบอกว่าคุณกำลังจะเจอคู่สำหรับใครที่โสดนะคะ หรือ uh, The Fairy Joy you in celebrate wedding bliss อ่าบางคนนะคะ อาจจะมี ไม่ใช่ความฝันหรอก เหมือนคุณอยากจะสร้างแรงดึงดูดให้เจอเนื้อคู่ให้ได้แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อาจจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะหมอบอกว่าอาจจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ นะช่วงซัมเมอร์ช่วงไหน อันนี้มันเป็น random นะคะ เอ่อ ก็เริ่มตั้งแต่ อ่าแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกันเนาะ Summer Time ลอง search Google ดูนะคะ เป็นช่วงไหนนะคะ ของประเทศที่คุณอยู่เนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณมีมากขนาดไหน หนึ่ง สอง สาม ไม่ได้มีมาก แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ มันทำให้คุณน่ะเจออะไรที่แบบดีกว่าความโชคดี ความสุข ความสำเร็จอย่างเงี้ยนะคะ ขอดูปัญหาของคุณหน่อย บางคนเศร้าใจค่ะ กับใครสักคนที่เป็นธาตุไฟ นะคะ อะไรที่เป็นความลับอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เออ เนี่ย มีการหันหลังให้กันเกิดขึ้นนะคะ หรือเขาหันหลังให้เรา เราหันหลังให้เขาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ถามว่าสำหรับคนที่ห่างหายจะกลับมาไหมดูสิ คนที่ห่างหายจะกลับมาไหม ยังไม่ใช่ตอนนี้ค่ะ ยังไม่ใช่ตอนนี้ อ่ะ ถามให้แล้วนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ เรื่องอื่นมีอะไรบ้าง โชคลาภจะเป็นยังไง การเงินเป็นยังไงบ้าง การเงินนะคะ ภายในเจ็ดวันเนาะ การเงินภายในเจ็ดวัน การเงินดีนะ แปดเหรียญ หกเหรียญนะคะ การเงินมีความมั่นคงขึ้นนะคะ เออ ในช่วงเวลานี้เราจะจัดการในเรื่องของการเงินได้ นะคะ Happy Spiritual นะคะ ขึ้นมา อ่า จิตวิญญาณของคุณอยากจะให้คุณนะคะ พักผ่อนนะคะ ช่วงเวลาที่คุณแบบมีความสุขนะคะ พักผ่อน ไม่ว่า ไม่จำเป็นว่าเงินจะมีมากมีน้อยนะคะ แต่ ภายในของคุณเรียกร้องให้คุณนะคะ มีการแบบพักผ่อนในเรื่องของสติปัญญานะคะ การตื่นรู้หรืออะไรต่างๆนานา คุณจะมีศักยภาพมากขึ้นในเรื่องของหัวคิดความคิดอะไรอย่างนี้นะคะ การเงินมั่นคงดีค่ะ อ่า ก็คือดีขึ้นกว่าเดิมนั่นแหละนะคะ ภายในเจ็ดวันนี้การเงินดีไม่มีเสียนะคะ อาจจะ มีคนให้ความช่วยเหลือนะคะ ก็ได้ ทีนี้เรามาดูคำแนะนำนะคะ คำแนะนำที่เป็นแบบเสริมดวงดีของคุณขอสามใบเนาะ คำแนะนำส่งเสริมดวงดี อ่ะ อ่ะ ความรักก่อนลืมไป ความรักภายในเจ็ดวันนี้ อ่ะ เป็นเศร้าๆไงก็ไม่รู้ บางคนคอตกนะคะ ใช้เวลาบางคนก็ห่างไกลกันนะคะ หรือบางคนเนี่ย ออก ไม่ได้เจอคนที่คุณรัก หรือว่าคุณอาจจะเดินทางอะไรอย่างเงี้ยเลยไม่ได้อยู่ด้วยกันก็มี นะ เออ ต้องใช้เวลาการรอคอยที่จะเจอกันอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยก็มี เออ อ่ะ เดี๋ยวความรักจะทำคลิปต่างหากนะคะ มาดูคำแนะนำเนาะ คำแนะนำบางคนก็มีเกณฑ์จะเจอใครสักคนผ่านการเดินทางหรือว่าสถานที่ที่ใกล้น้ำสถานที่ที่โรแมนติกก็ได้นะคะ คนที่คุณจะเจอต้องบอกเลยว่าเป็น destiny ของคุณนะคะ เด่นชัดก็คือช่วงซัมเมอร์นะ มิถุนาเป็นต้นไป มิถุนากรกฎาสิงหาเนาะ อ่ะ เชี่ยวชาญขึ้นมานะคะ คำแนะนำใบแรกนะคะ หรือว่าเคล็ดลับเสริมดวงก็คือ ให้ขอพรกับพระแม่กาลีแล้วคุณจะสมหวัง ไม่รู้ว่าคุณขอพรอะไร แต่ช่วงนี้ขอพรกับพระแม่กาลี คุณจะสมหวัง นะคะ เลขมงคลของคุณก็จะมี อืม เดี๋ยวนะ มีเลขสี่ เลขเก้า เลขสองนะคะ ในช่วงเวลานี้ อ่ะ อันนี้ขึ้นมานะคะ เคล็ดลับของคุณในการเสริมดวงนะคะ คอร์สอะไรก็ตามนะคะ ที่คุณสนใจในช่วงนี้นะคะ จะทำให้ เอ่อ จะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้ในอนาคตนะ บางคนอาจจะไปเข้าคอร์สนะคะ ศึกษาหาความรู้เรียนอะไรบางอย่างนะคะ มันเป็น destiny ของคุณ อ่ะ สุดท้ายนะคะ คำแนะนำใบที่สามก็คือว่า อ่า ลองอะไรเนี่ย อุ๊ย ทำไมมองไม่เห็นน่ะ มันมืดเดี๋ยวนะคะ อ่ะ อันนี้แค่ภายในเจ็ดวันนี้นะคะ เขาบอกว่าลองหยุดใส่กำไลข้อมือนะคะ แล้วการเงินจะดีขึ้น แค่เจ็ดวันนะ เออ ก็ลองดูนะคะ อ่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนะ ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง แต่หมอโบอยากจะรู้ว่าคุณกำลังจะมีความสุขเรื่องใดภายในเจ็ดวันนี้มันขึ้นมา คุณกำลังจะแฮปปี้หรือมีรอยยิ้มกับเรื่องใดบ้าง การตัดสินใจของคุณ คุณจะตัดสินใจถูกทางนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องงานหรือเกี่ยวกับในเรื่องของตำแหน่งนะคะ เอ่อ การตัดสินใจที่ถูกต้องถูกทาง หรือว่าการแก้ไขปัญหาที่ อ่า ตรงจุดนะคะ ทำให้คุณสามารถที่จะจัดการได้ รวมไปถึงการเลือกบางอย่างนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง งานเงินอย่างเงี้ย นะคะ คือจะทำให้คุณแฮปปี้ได้ มีทางเลือกเข้ามาก็ได้ เออ อย่างนี้เนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้หมอโบด้วยนะ เลิฟๆค่ะ